โอ้ย โอ้ยใช่มึงอย่าผลักกูลงน้ำได้ไหมอ่ะไอสัตว์เอ้ย อย่าอย่าไล่กูไล่กูเฮียอย่าไล่กูโอ้โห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 เวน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 
เอาจริงๆคือเราเราก็แบบไอ้นี่เหมือนกันเราก็สงสัยในความรัก นะที่มันเกิดขึ้นจริง
อืม
คุณรักเพราะอะไรรักมานานหรือยัง
อืม ใช่สงสัย
อืม
อืม
รักเพราะอะไรรักมานานหรือยัง
สงสัยจริงๆคนที่รักเนี่ยเออ
คือเรายังมีคำตอบให้ตัวเองได้ไงว่าเราไม่รักเพราะอะไรถูกต้องไหม
ใช่ใช่เราไม่รักเพราะอะไรใช่เราก็มีคำตอบว่าแต่ละคนที่รักอะรักเพราะอะไร
ใช่ เพราะทำทุกอย่างเพื่อประชาชนคน ถ้าไม่มี
ทำ บ้าง
คงไม่มีแผ่นให้อยู่อย่างนี้เหรอ
คำตอบมันกว้างไปป่ะทำทุกอย่างแล้วทำอะไรบ้าง
เออ
ไม่เห็นว่าทำอะไรเลยอย่างเราอะ ไม่รักเพราะเราไม่เห็นว่าไม่เห็นจะทำหาอะไรเลย
ใช่แล้วก็ไม่เห็นว่า
นอกจากจะเป็นภาระ เออ
จะมีประโยชน์อะไรเลย ใช่ไหม
ใช่อืมอืม
แต่ไอคนที่บอกว่ารัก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 เนี่ยรักเพราะอะไร
อืมเพราะอะไรเออ
อืมรักเพราะอะไร รักถึงขนาดแบบอยากเย็ดตูดเลยไหม อยากเลียกระดอให้เลยไหม รักแบบไหนในเชิงชู้สาวเหรอรักแบบนั้นรักแบบพ่อแม่ตัวเองเหรอรักแบบยังไงคืออธิบายได้หรือเปล่า
เออรักแบบไหนเออรักยังไงเออ
เออ
อยากรู้คืออยากรู้จริงๆไม่ได้กวนตีนนี่อยากรู้จริงๆอยากอยากเข้าใจความคิด mindset ของคนที่บอกว่ารัก อะไรเงี้ย
ใช่
โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับ ARK Jurassic Park ใน part ที่ห้ากันแล้วนะครับทุกคนใน part นี้นะฮะผมจะพาไปจับ Ceratosaurus กันนะครับหรือว่าเป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่ของ mod Ark Addition ที่เราไปไล่ล้างผลาญมันมาเมื่อคลิปก่อนนะ ซึ่งของจับผมก็จะเตรียมไปตามนี้นะครับอันนี้เป็นอานของมันนะนี่อานแบบปกติเลยนะครับสดๆดุนๆเลย แล้วก็กับดักนะฮะแล้วก็ไอ้นี่เป็น item สำคัญในการจับมันครับก็คือ hemoglobin cocktail นะครับ วิธีการทำก็แบบนี้เลยครับนี่ตามไปเลยให้เราล่าหนามของมันใช้เลือดแล้วก็ใช้ narcotic นะฮะกว่าทำนี่ก็นานอยู่ครับกว่าจะเจาะเลือดมานี่นานพอตัวเลยฮะ แล้วก็เจ้า Appetizer X นะครับซึ่งไอ้เจ้าอันนี้มันจะเป็นอุปกรณ์สำหรับการลดค่าหิวนะงั้นผมจะไว้ที่เลขนี้ โอเคมา เราจะใช้ไดโนเสาร์ในช่วยจับก็เป็นเจ้าสเตโกนะฮะ เพราะว่าการจะจับเจ้า Ceratosaurus เนี่ยเราจะต้องให้ไดโนเสาร์ของเราเนี่ยกินเจ้า hemoglobin cocktail เข้าไปนะครับแล้วก็ให้มันเข้าไปแทงเจ้า Ceratosaurus นะ แทงไปเรื่อยๆนะจนกว่า Ceratosaurus มันจะเมานะเอ้ยผมไม่ได้เจ้านกยักษ์ไปด้วยผิดผิดผิด ต้องเก็บนกยักษ์เออ โดยที่ผมจะใช้เป็นสเตโกซอรัสนะครับเพราะว่าเจ้าสเตโกเนี่ยมันโคตรจะอึดเลยฮะมันรับ damage น้อยอยู่แล้วนะครับผมว่ามันน่าจะ tank damage เจ้าเซราโตได้มากพอตัวเลยแหละ แล้วผมอัปเกรดอาร์มาด้วยไงเป็นอาร์อย่างดีอ่ะเออกูบอกเลยกูเตรียมการอย่างพร้อมไอ้เหี้ย
Okay.
แล้วก็ผมมีเจ้าหมูด้วยเอามาช่วยฮิวนะก็น่าจะจับได้นะมั้ง ก็ผมไปเจอตัวเวลตันนะมันจะอยู่บริเวณเกาะตรงกลางนี้นะฮะเดี๋ยวต้องลองหาดูก่อนนี่นี่ปะนี่ปะ อ่านี่ครับทุกคนเจอแล้ว Ceratosaurus นะครับนี่ดูหน้าตาไม่ใกล้ฮะ มาเป็นตัวขาวเลยฮะเอียโมเดลไม่โหลดด้วยมา เดี๋ยวผมจะมาอยู่บริเวณนี้แล้วกันนะ อ่ะ เราจะมาหลบกันบริเวณนี้แล้วก็ set trap เลยฮะเอาเฮีย ไอ้เฮียเอ้ย map ยังไม่โหลดเลย เดี๋ยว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  ตรงไหนผมจะบินมาไวเกินนะเอ้ยน่าอะไรอ่ะผมมังกรนะครับ เป็นบัตร crystal wyvern นะครับ โอเคมันโอเคครับมันชนะทุกตัวนะ มา มา set trap กันเลยฮะ วางแบบนี้ ปึ๊บอย่าเพิ่งมันมานะเฮียอย่าเพิ่งมานะมึง อืม โอเคมันไปไล่กัดกับตัวอะไรอยู่ปะไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคมาต่อกันเมื่อกี้ผมไปปรับแก้อะไรมานิดหน่อยเกี่ยวกับโปรแกรมอัดนะคือทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนนะบ้านผมฝนตกนะตอนนี้ มา แต่ไม่เป็นไรอะไอเฮียกูจะอัดก็คือกูต้องอัดไงเข้าใจป่ะเออกูดิบพอเฮียฝนตกช่างหัวมันฮะ ไอเฮียมาโอ้ยเฮียวางผิดว่ะ เชฟ ก็เราสร้างกับดักในลักษณะแบบนี้นะฮะเพื่อที่ว่ามันจะได้ข้ามออกไปไม่ได้นะ จริงๆตัวมันเนี่ยใช้สี่คูณสี่ก็พอแหละครับแต่ว่าอันนี้ผมใช้เป็นสามนะเพราะว่า เราต้องวาง ไดโนเสาร์ของเราเข้าไปด้วยนะโอเคอันนี้ผมทำมาเกินใช่ไหมเนี่ย โอเคทำมาเกินไปเยอะเลยฮะ โอเคไม่เป็นไรมา เก็บเลยฮะแล้วก็เรียกเป็น นี่ ชึบ มา ทีนี้วิ่งไปหาไปเลยฮะ มันอยู่ตรงนู้นนะครับนี่นี่ มาแล้วครับมาดูมันคำรามเดี๋ยวโคตรดุดัน มันดุดันเหรอเอาไอ้เชี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูคิดไม่ได้เหรอ เอ้ากูคิดไม่ได้อ่ะ เฮ้ยมันกูคิดมันไม่ได้วะ เอาไอ้เชี่ย เฮ้ยทุกคนผมคิดมันไม่ได้ว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เชี่ยสเตโกแล้วกันเออช่างแม่งไอ้เหี้ยกูเอางี้แหละมา เปิดโหมดเกาะแล้ว มามาเข้ามาเข้ามาน้อง เอาไอ้เหี้ยผิดผิดเอ้าทำไมมันไม่กินวะ อ่ะกินเข้าไปเออมา โอเคทีนี้เราก็เปิดโหมดเกาะแล้วก็แทงมันไปเรื่อยนะ ขอดูเลือดหน่อย โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เลือดไม่ค่อยลดนะฮะ โอเคโอเค มา เราติด buff ไปด้วยอ่ะ Envenomed ติดพิษนะฮะ คือเจ้าเซราโตของ mod นี้เหมือนเขาจะทำให้มันมีเอฟเฟกต์พิษในตัวมันด้วยนะอ่ะตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ โอ้ย ไม่เป็นไรฮะผมเตรียมไอ้เจ้าฮีโมโกลบินมาเยอะนะ เพราะงั้นเนี่ยไดโนเสาร์เราแทงได้เรื่อยๆอยู่แล้วมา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  โอ้ยใช่มันวิ่งเร็วว่ะ ไอ้ใช่มันวิ่งเร็วใช้ได้เลยเนี่ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าลงน้ำนะเว้ย ไอ้เฮียโดนมันขวิดลงน้ำอ่ะแป๊บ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  มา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 เดี๋ยวเรา reset position กันหน่อยฮะ มานี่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  รอเข้านี่เลยได้ปะ โอเคโอ้โหเฮียคือมันมันตีแล้วถอยอ่ะ ไอ้เฮียแม่งเด้งไกลอ่ะ โอ้แล้วเหมือนยิ่งเวลเยอะมันจะยิ่งต้องตีนานเลยฮะ เอาตีสวนไปทีนึงอะ <laughs> ขับขับขับอะ ไอ้เฮีย โอเคยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ drunk แล้วฮะ drunk นี่หมายถึงพวกสถานะเมาอะไรอย่างงี้นะคือมันเมาอ่ะ เหมือนแม่งแบบเมาพิษตัวเองหรือเมายากันยุงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยฮะ เอ้ย โอ้ยใช่มึงอย่าผลักกูลงน้ำได้ไหมอ่ะไอสัตว์เอ้ยโอ้ย มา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  อยากล่อเข้ากับดักนะเว้ยแต่แม่งยากว่ะไอ้เหี้ยโอ้ยใช่มันมันวิ่งเร็วมากแล้วดูดิ ไอ้เหี้ยแม่งแป๊บเดียวแม่งตามถึงตัวกูแล้ว คือทุกคนสงสัยนะว่าทำไมผมถึงเอาสเตโกมาวิ่งหนีมันนะฮะคือสเตโกผมอะมันวิ่งเร็วเว้ย เออผมไปปรับเซิร์ฟอะไรไว้สักอย่างหนึ่งนี่แหละครับทุกคนทำให้เจ้าสเตโกมันวิ่งเร็วนะ มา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  โอ้โหโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยแม่งมันจะผลักกูลงน้ำเดียวเลย เนี่ยผมถึงบอกไงว่าไอ้จระเข้ยักษ์นี่ดูจับง่ายกว่าเยอะเลยฮะ เหี้ยนี่มันวุ่นวายแบบมา เอาจริงผมไม่เคยจับนะผมไม่รู้ด้วย skill มันทำอะไรได้บ้างนะผมไปดู mod review อย่างเดียวไปดูแค่วิธีจับอะสกง skill นี่กูไม่เคยดูเลยฮะมา อะไรเลยสึกตีสวนทีดิ ดีใช้โหมดโล่แดงไงมันเลยอึด โอ้ยมันมียูโรพาซอรัสไอสัตว์ เอ้ยมันให้สามเปอร์เซ็นต์แล้วผมว่าน่าต้องใช้สักสองขวดนะไอ้ค็อกเทลอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวชนกัดไว้เลยเลย หรือมันควรลงดีวะ กูลงไหม เฮ้ยกูลงด้ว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 ย เฮ้ยยิงนิ่งนิ่งนิ่งสเต็กโกนิ่ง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  เจ้าหมูเจ้าหมูเจ้าหมูฮิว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  โอ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออเปิดคิวไว้ก่อนนะมา เปิดคิวก่อนเปิดคิวก่อนเปิดคิวก่อน มานี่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 สเต็กโกมานี่ ประกาศไปเลยนะ ไอ้เหี้ย buff จะหมดแล้วครับ buff จะหมดแล้วครับ buff จะหมดแล้วครับไอ้สัตว์ buff จะหมดแล้วไอ้เหี้ย buff กูหมดแล้ว โอ้ย เหี้ย โอเคมา เหี้ย buff หมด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 เรารีบมาป้อนเลยฮะ มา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  วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนตรงนั้นไม่มี raptor ไอ้เหี้ย ตามมาตามมา ผมต้องให้มันขวิดผมแบบตรงๆอ่ะให้ผมชนกับไอ้กับดักผมอ่ะ โอ้ยไดโนริคัสไอ้เหี้ย เชี่ยแม่งหมาแต่เมื่อไหร่วะ เฮ้ยผมตรงนี้น่าจะได้นะ position นี้แปดสิบนะฮะ โหรอบนี้น่าจะได้นะ แล้วสิสัตว์ ไอ้ลูกกูไม่มีเนื้อใช่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยกูลืมเตรียมเนื้อน่องมาโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยหาเอาก็ได้ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก มามามา โอเคแปดสิบเจ็ดนะฮะ เรื่อยๆฮะ เดี๋ยวมันก็โอ้ยสัตว์เอ้ย เดี๋ยวมันก็ล่วงละแป๊บนึงเออ โอเค position นี้ดีนะกับดักช่วยได้ แม่งไม่แม่งจะได้ไม่ผลักกูลงน้ำ ผลักลงน้ำทีแม่งว้าวุ่นกันหมดเลยเฮียทั้งกูทั้งแม่งเลยแหละมา ควิดอีกควิดอีก เอามามารอเร็ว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 ดิเก้าแปดแล้วฮะ อีกทีของทีน่าจะล่วงละ โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์ drunk แล้วฮะ ทีนี้มันก็จะ เข้าสถานะเมายากันยุงนะฮะ โอเคแล้วมันจะเมาตลอดไปปะ โอเคบัตรดังโอ้โหเชี่ยเอ้ยกู ทุกคนกูลืมไอ้เหี้ยเอ้ยกูลืมเตรียมนี่มา ลืมเตรียมเนื้อมาฮะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหากันสดนี่แหละมา มา มาเลยน้อง มา เอาเนื้อน่องก็ได้ฮะคือ kibble ผมไม่มีเว้ย เนื้อน่องเหรอเนื้อน่องเอาจากตัวนี้ได้ไหมนี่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  มันจะมีเนื้อน่องเพราะตัวนี้ มาเลย เออมาดิน้องมา ผมรู้ตัวนี้มันจะมีเนื้อน่องหรือเปล่านะถ้ามีก็ดี โอเคสิบอันนะ สิบอันถือว่าดีเลย แม่งมี Jurassic Park Raptor ตรงนู้นนะ แล้วมันต้องใช้กี่อันนะ ใช้สิบเอ็ดอันเหรอ โอเค งั้นเราเนื้อปกติไปเลยแล้วกัน โอเคมา พอเมาแล้วเอ้ยไอ้สัตว์มึงถอยไปสิไอ้เหี้ย ค่อยป้อนแล้ว โอเค อ๋อโอเคมัน ready to eat เลยฮะ โอเคดีดีดีไม่ต้องรอเยอะเปอร์เซ็นต์มันลดปะ โอเคไม่ลดละ มา รอมันหิวเราป้อนได้เลยฮะใช้ได้ดีงานนี้ มา โอเคงั้นผมว่าน่าจะได้แล้วแหละ ก่อนจะจับกันเรามาทำความรู้จักกับเจ้า Ceratosaurus กันหน่อยแล้วกันนะครับ Ceratosaurus เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดกลางลำตัวยาวประมาณหกเมตรและอาจจะสามารถโตได้ถึงแปดเมตรเลยนะครับมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคจูราสสิกโดย Ceratosaurus แปลว่ากิ้งก่ามีเขามาจากเขาที่ยื่นออกมาจากเหนือตาแล้วก็จมูกของมันนะครับซึ่งเขาพวกนี้มันเปราะบางเกินกว่าจะเอามาต่อสู้ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เลยมีทฤษฎีว่าอาจจะใช้เพื่อดึงดูดตัวเมียอย่างเดียวนะครับแล้วก็ Ceratosaurus มีฟันที่ยาวมากเมื่อเทียบกับขนาดลำตัวนะครับแต่มันจะแบนและบางเหมาะกับการใช้ตัดเนื้อมากกว่าการบดกระดูกนะครับทำให้มีหลายคนเชื่อว่า Ceratosaurus เนี่ยอาจจะล่าเหยื่อในป่าทึบตามลำพังคล้ายๆกับเสือดาวในปัจจุบันครับทำให้มันมีฉายาว่าเสือดาวของโลกล้านปีนั่นเอง โอเคไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ มันหายเมาก่อนฮะชิบหายชิบหายชิบหาย เฮีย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  โอ้โหเวนเวนเวนอันนี้เวนจริง ไอ้เฮียเอ้ยแม่งครูดาวกินนานชิบหายเลยไอ้สัส
ไอ้
ไอ้เวนละเวนละกูเวนละกูเวนละกู เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะสเตโก มาด่วนเลยเฮีย ให้มันทำอะไรมันนะ ไอ้มานี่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  มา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 ผมให้มันกินนี่รอแล้วมาเลยน้อง โอเคมาใหม่มาใหม่มาใหม่ ไอ้เฮียเอ้ย แม่ง หายเมาก่อน ไอ้เหี้ยคือครูดาวกินมานานมากแล้วทุกคนนานแบบนานจริงนะกว่ามันจะกินได้อีกทีนึงอะ เออ ชนดิดิ เร็วเออเก้าหกแล้วฮะมา โอ้ลำบากจริงชีวิตคุณเนี่ยไอ้เหี้ย เหมือนแล้วเหมือนเปอร์เซ็นต์มันจะขึ้นสุ่มเลยนะใช่ปะ มันจะขึ้นสุ่มด้วยเหมือนทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนมันจะสุ่มนะ แต่มันสามตายตัวว่าโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์รังแล้วฮะ โอเคมาแล้วก็ป้อนไปเลย เอาเฮียไม่ได้สัตว์ได้อีกทีหนึ่ง โอเคมา เออรอบท้ายฮะได้แล้วครับ เจ้า Ceratosaurus นะครับ ทีนี้ก็ใส่อ่านแล้วเราไปลุยกันเลยฮะอ่านอ่านอ่านกูไหนวะอ่านอ่านกูนี่โอเคมา โอ้ เท่อยู่นะนี่ดูดูหน้าไปไกลเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหน้ามันโอ้เป็นไงไอ้เหี้ยแล้วมันมีแสงสีเขียวจากตรงนู้นด้วย เฮ้ยก็เท่นะทุกคนเป็นเหมือน Ceratosaurus แล้วก็มีหนามขึ้นเต็มหลังเลยฮะเออแล้วเป็นหนามพิษอะไรเงี้ยลายก็เหมือนพวกอินเดียแดงอะไรเงี้ยสวยดีนะคลิกซ้ายกัดครับคลิกขวาตวัด C ไม่มีครับ X ไม่มี R Q R Control อ๋อ Control คำรามฮะคำรามสองทีด้วยโอเค อ๋อแล้วมี running speed ครับคือความเร็วในการวิ่งของมันนะ เอ้ยเหมือนมันจะหันหลังแล้วเลยปะเห็นใน teaser อยู่ อ๋อไม่ใช่ฮะ โอเค วิ่งไปด้วยกัดไปด้วยเดี๋ยวจะขอซ้อมก่อน โอเค โอเค โอ้โหโอ้โหเฮียตกน้ำเลยสัตว์ อ๋อคือเหมือนยิ่งวิ่งเร็วมันจะยิ่งบังคับยากนะโอเคผมว่าเจ้าเซราโตมันไม่ค่อยเหมาะกับตรงนี้เท่าไหร่วะเดี๋ยวผมไป หาที่ให้มันวิ่งแบบ
A few moments later.
เฮ้ยทุกคนดูนี่เนี่ยฮะไอ้นี่มันตัวอะไรนะฮะเนี่ยเฮ้ย put food in inventory to tame เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เบอร์รี่ปะ เอ้าแล้วมันกินอะไรทุกคนอ๋อ honey glazed strawberry อ้าวเมื่อกี้มันยังขึ้น not tame อยู่เลยมันมันอยู่เป็น passive tame แล้วปะ มันมันคือตัวอะไรอะทุกคน อ๋ออันนี้เหรอ อ๋อสตรอเบอรี่หนึ่งอันแล้วก็น้ำผึ้งโอ้โหเฮียงั้นอีกนานเลยกว่าจะจับได้
Many, many minutes later.
โอเคมาทุกคนผมมาตรงทุ่งนี้แล้วกันนะเป็นทุ่งของ part ที่แล้วเลยนะนี่พวกคอยงคอยาวอะไรอยู่กันครบนะมาเออโอ้ยเอ้ยไอ้เฮียนี่มึงเปิดก่อนเลยเหรอมา มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิโอ้โหเฮียเริ่มมาแม่งจะแดกกูเลยเว้ยไอ้พวก raptor ไอ้สัสยังไงมึงยังไงมึงยังไงมึงอะยังไงมึงอะ ให้แต่เราลองดูความเร็วของ Ceratosaurus กันหน่อยนะว่าจะเร็วขนาดไหนนะ วิ่งชาร์จแล้วครับวิ่งชาร์จ ชาร์จควิดอ้าวโอ้โห เฮ้ยแรงแรงแรงว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งตอนแม่งควิดตอน speed เต็มนี่โคตรแรงอะแดกแล้วตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนี่อ่านไม่ออก นั่นตัวอะไรฮะซอโลฟากาแนกฮะ เจ้าซอโลฟากาแนกนี่เป็นเหมือน ญาติของอโลซอรัสนะครับมามาดูกันว่ามึงจะโหดขนาดไหนวะไอ้น้องโอ้โหเชี่ย ไม่ได้ไม่ได้ป่ะ เอ้า อะไรเนี่ยมึงมามามา หน้าตาอย่างดุเลยฮะมาเลยน้อง มาดิ เอาไอ้เหี้ยเอ้ยมันมันทำผมติดเลือดออกไอ้เหี้ยเอามาไอ้น้องมาดิป่ะ สู้กูสู้ กูสู้เอ้ยกูตีไม่ได้วะไอ้เหี้ยมันกูตีไม่ได้อะ เออโอ้อ๋อมันตีไม่โดนฮะมา มาดิ เฮ้ยเฮ้ยกูติดบัฟเลยมันกูตีไม่ได้วะ เหมือนเจ้าสลาโตมันจะฮิวตัวเองได้นะเวลามันทำประตูเลือดออกอะใช่ปะ นี่ผมไม่แน่ใจว่ะ เฮ้ยตัวนี้เหมือนมันจะเวลามันขวิดผมอย่างเงี้ยมันจะตีไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยใช่ไหม โอเคก็ตายแล้วฮะ งงๆ skill อยู่นะก็ใช้ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ตัวนี้ damage ยาวๆไป ฮะ เฮ้ยเฮ้ยแม่งมีท่าด้วยนะฮะเวลาพัน up level อะไอ้เหี้ยแม่งเอามือขึ้นมา หมุนๆด้วยฮะ อืม มาดิ มาดิ เหมือนเราต้องทำความเร็วปะเราค่อยวิ่งชนมันใช่ปะผมไม่รู้นะ อ่ะลองดูดู อืม ใช่ปะวะไอ้เหี้ย ไม่รู้กู damage มันค่อยจะแรงเลยทั้งแม่งเหี้ยกูไม่หาเรื่องเล็กก็ได้แต่กูหาเรื่องนกก็ได้มา นก โอ้โห damage ร้อยกว่า มันมันดูไม่ค่อยแรงเลยวะ วิ่ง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  เดี๋ยวลองทำความเร็วสูงสุดดูแล้วไปชาร์จดูนะ รู้ไม่อยากรู้มันแรงขนาดไหนมาเลยแบทเทียแอนโทซอรัสไม่กันแล้ว แรงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยพอได้อยู่มั้ง ใช่ไหม มันก็แรงอยู่มั้งใช่ไหมทุกคนนี่ผมไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยเอาแต่เต้นอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์เร็วสู้มันเออ เฮ้ย แล้วมันต้องทำยังไงอะให้มันฮิวได้อะ เดี๋ยวผมลองชาร์จพวกสามข่าวตรงนี้ดูนะ มา นี่ไงเออใช่ดิฮะห้าควิด โอ้แต่พอมัน speed สูงสุดแม่งวิ่งโคตรเร็วอะไอ้เหี้ย อ๋อเวลามันตีไปสักพักหนึ่งมันจะฮิวโอเค ชาร์จ นี่ใช่ไหมเอาไม่ใช่ เนี่ยเมื่อกี้ผมตีจะสามร้อยคือต้องชาร์จใช่ป่ะ อ่าคุณลองวิ่งทีหนึ่ง คือใครรู้วิธีเล่นนะมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปทีนะผมไม่รู้วิธีเล่น มาคลิกขวา มา สองร้อยไม่ค่อยจะแรงเลยเฮีย มาดิมาดิ มา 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 มามาดิ มาเลยน้องมา ไอพวกเวทเออเฮ้ยแต่มันดีนะมันหันหน้าทันทีเลย คือถ้าเกิดเราเราไม่ต้องเลี้ยวอ่ะเราหันหน้ากัดได้ทันทีเลยเจ้าตัวนี้ดีดี โอเคเหมือนเมื่อกี้มันเลือดออกปะ ใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยกัดกัดแม่งไป มันปุ่มอะไรกันแน่วะที่มันจะขวิดขึ้นแล้ว damage มันจะแรงๆอ่ะ มา ไอ้ท่านี้มันสะบัด มาเลยน้อง กูไม่กลัวมันขนาดนั้นแหละเหี้ยมึงแค่ตัวฟาร์มเวลแค่นั้นแหละ ผมว่านะเล่นๆไปเดี๋ยวก็ชินเว้ยตัวเนี้ยจริงๆมา เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิมาโอเค เออแต่มันก็สนุกพอตัวนะถึงผมจะเล่นไม่ค่อยเป็นก็เหอะ <laughs> มาเอ้ยมีบาคิโอสองแบบครับ มีแบบ Ark Edition กับแบบปกตินะ นี่เป็นแบบนี้มันดู มา กูหาเรื่องเข้าไปเรื่อยอะมาไอ้เหี้ย อ๋อแล้วมัน drift ได้ด้วยฮะ drift เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยแม่งเป็นบาคิโอแบบปกติสองตัวโอ้โหเหี้ยเลือดหมื่นหกเลยวะ กูสู้ได้ปะเนี่ย โอเคโอเคโอเควิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้ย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 เฮีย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 กูเลือดออกกูเลือดออก ไอ้เฮียกูเลือดออกไอ้สัตว์อย่าอย่าอย่าไล่กูไล่กูเฮียอย่าไล่กูโอ้โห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 เวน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  เฮ้ยเวนแล้ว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 ไอ้เฮียเวนแล้ว แล้วกูต้องดีดตัวออกก่อน โอเคกูดีดตัวแล้ว Holy shit โอ้ยเฮียเอ้ยแม่งสามเขามา กิฟฟินกิฟฟินอยู่ไหนวะนี่กิฟฟินจะได้กิฟฟินกิฟฟิน ไอ้เฮียกูก็ต้องเปิดบอลแล้วครับ เอ้ยเฮียหนีก่อนหนีก่อน ไอ้เฮียเยอะเกินเยอะเกินสู้ไม่ได้ ไอ้พวก ไอ้พวกโทโรซอรัสไอ้สัตว์มันกูส้นตีนนักไอ้พวกเฮีย นี่ไงล่ะไอ้เฮียโดนไปสักหน่อย
Five minutes later.
เออทุกคนเนี่ยเราก็มาถิ่นเซราโตซอรัสแล้วอะอีกสักตัวไหมเอ้ยเจอพอดีเลยฮะ อ๋อนี่ตัวเมียเวลห้าสิบห้าฮะ อยากได้ตัวเมียแต่ขอตัวเมียเวลเยอะหน่อย ได้เอามาผสมพันธุ์ อยากรู้เหมือนกันเจ้าตัวนี้มันจะเก่งไหม ไม่แน่ด้วยผมว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวผมเอาลงถ้ำก็ได้นะฮะ เออเพราะว่าการลงถ้ำเนี่ยเราต้องใช้พวกไดโนเสาร์ขนาดกลางไงอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ฮะมา มา ลองไฟกันหน่อยมา เออมาดิ มาดิ อ๋อแล้วก็สลาโตมันไม่รับพิษกันเองด้วยฮะ โอเค มันกันพิษกันเองได้ฮะ เฮ้ยทุกคนเราอาจจะหาเรื่องพวกบอลโตนี่ไหวนะลองดูไหมลองดูว่ามา ควิดไปก่อนเลยโอ้ยถ้าควิดแรงๆไอ้ที่ขวาถ้ามันก็แรงพอท่ากันนี่หว่ากูกัดเท่าไหร่ กูกัดแค่ร้อยกว่าเองเหรอวะ อืม ได้อยู่ว่า damage เอ้ยสลาโต โอ้ยนี่ตัวผู้ร้อยสี่สิบอะมามาต้องช่วยกันมานะเร็วช่วยกัดคอยาวเร็วเอาไอ้เหี้ยมึงผลักตกเฉยเลยไอ้สัตว์โอ้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มากูอยู่ข้างหน้าก็ได้มาไอ้เหี้ยเซิงเซิงไงทุกคนเขาจะเอาคำว่าเซิง เซิงเซิงเซิงเลยมาสลาโตสัตว์มาเลยมาเลยมึงกับกูอะมาดิมารู้มาดูกันไอ้เหี้ยใครไม่จะเจ๋งกันวะ มาดิมาดิเออตายห่าไปน้องอู้เหี้ย กูได้แม่งเซราโตดับเทพไงไอ้เหี้ยเอ้ยตัวมึงแม่งไก่ไอ้เหี้ยตัวมันกะโหลกกะลาปะจิงโกะครับ โอเคทุกคนก็สำหรับ part นี้ก็จบกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดตามที่เพจผมไปนะครับเผื่อใครอยากจะ ดี เอ็ม อะไรมาส่วนตัวก็เชิญทางเพจ Facebook นะครับแล้วก็เช่นเคยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของใครนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ motherfucker